เบิ่งนี่ผักข่อย ยกมาถึงสวนเลยนี่ ผักมะตูม ผักเม็ก สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ก็ใบมะกรูดค่ะทุกคน อันนี้ก้อย ตำถั่วต่อพี่น้อง สลัด สลัดใส่ก่อน ตำถั่ว กระโตกระตัง
คนหลายไปเลย
เขาเอิ้นอิหยัง
18 โล
เบิ่ง
เขียนตามกระสอบมาแล้ว
จาน
เออ ตามกระสอบ
เราชั่งมา
พาข้าว บ่แม่นเขาเอาไว้ตากปลาแห้ง
ตามกระสอบ
เขาก็ได้ว่า
สวยนะ
เออ สวยงาม
ใบเท่าไหร่นี่
เนี่ยลายสวยนี่ นี่
ใบใหญ่ใบร้อยครับ
โอ้ ใหญ่ๆ อะไร เอาใบเล็กๆ ก็พอ
ใบอย่างนี้สวยแล้ว นี่ขนาดนี้
วางผักเนาะ
วางผัก วางกับข้าวอะไร
จานก็เต็มเลยเฮ้ย สวยเลย
ลายมันสวย
ลายมันสวย
อ่ะ เดี๋ยวป้าตลาดกัน
ราคาครับ
เอามาส่ง ราคาเขา
ครับ อ๋อ อย่าไปซื้อราคาใบเท่าไหร่ 100 กว่าบาทเนี่ย
อันนี้ราคาส่งใช่ไหม 80 บาท
ไม่ นี่ผมตีราคาผมมาขายไง
อ๋อ
นี่ไง ถ้าราคาจะตี
ใหญ่แล้วเหรอ เต็มพอดี
โอ้ย มันใหญ่เกินแล้วทีนี้มันไม่
ว่ามันเต็มหันน่ะพอดีเลย
ดูมันใหญ่ มันใหญ่ มันเป็นรู
แต่มันตากได้ดีนะ
หนูไม่ได้ไปตาก หนูไปใส่กับข้าว
เอาข้าวกิน
โอ้ ใส่ข้าวไอ้นั่นแหละ
เออ ไปใส่กับข้าว ใส่ผัก ใส่อะไรนี่ไง
เอาไหน เอาไหนข้าวก่อน
อันนี้สวยค่ะ นั่นแหละ หนูอยากได้แบบนั้น
แต่มันไม่ค่อยมีคนถาม
เหรอ แต่ว่าหนูกลับอุบลก็จะเห็นเขาห้อยข้างทางเต็มเลย แต่หนูก็ไม่ค่อยได้จอด แต่ว่าไม่ค่อยได้กลับไง ปีละครั้ง
ปีนี้จะกลับหรือเปล่า
ปีนี้ก็ไม่รู้จะกลับหรือเปล่าไม่รู้
พ่อแม่คอยแล้วนะ พ่อแม่คิดถึงแล้วนะ
ไม่ พ่อหนูเสียแล้ว อันนี้ก็เขียงค่ะทุกคน เขียงไม้มะขาม เล็กใหญ่มีหมด <laughs> มา มาเลยเนี่ย มา มา หมกพี่น้อง หมก หลายหลายหมกกัน ปลาส้มค่ะ ปลาส้ม ปลาตะเพียน เอ็นไก่ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ไอ้ ไก่มีทุกแบบทุกอย่างเลยทุกคน ถูกมาก
ใช้ลูกค้าลดครึ่งหนึ่ง
<laughs> ลดให้ครึ่งหนึ่งนะก็บอก ปีกไก่ ปีกปลายปีก40 บาท โอ้ไก่เขาเยอะมากเลย อันนี้เอ็น โลแพ็คละ55นี่1 โล อันนี้เอ็นแก้ว ของเขา หมูเขาแบบกองอย่างกับภูเขาทุกคนเยอะมาก นี่ก็ปลานิล ตัวละ20 บาท ตัวละ25ทางนู้นจะเป็นโล โลละ65 บาทเนาะตัวใหญ่มาก สาวดาสิพากลับบ้านพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกินไปเบิ่งสาวดาสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เนาะ สาวดาสิเฮ็ดหยังน้อนั่นๆๆๆสาวดาสิเฮ็ด จุพี่น้องสาวดาบ่เคยกินตับ จุเนาะ พี่น้อง สะระแหน่กำละ10 บาท ปะติโทปะติทัง กำห้าวบาน <laughs> คือมาใหญ่คักใหญ่ เอาสวยๆงามๆไม่เอาเป็นรูนะ นี่ เน่าไหม ถึงหรือยังถึง4 โลหรือยัง โลละ10 บาททุกคน เอออันนี้กำละ10 บาทใช่ไหม อันนี้กำละ10 บาททุกคน โอ้ย เอาไปใส่อันนั้น เอาวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวรอเขาเอาตังค์มา อันนี้ก็แตงโอ้สวยมากเลยโลเท่าไหร่วะเนี่ย10 บาท มะเขือเทศก็10 บาท โอ้ยมะเขือเทศ นึ่งเขาก่อน นึ่งเขาสิกินกับ ก้อยเนื้อนะทุกคน แต่ว่าสาวดากินเนื้อบ่อยๆมื้อนั้นกินมื้อนี้ก็กินอีกแล้ว จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ตำบักถั่วก้อยเนื้อ ส่ำนี้แหละอาหารสาวดา เบิ่งนี่ผักข้อย ยกมาถึงสวนเลยนี่ผักหมากตูมผักเม็ก หอมอีหลีว่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องผักยกมาเบิดสวนเลย ผักกาดหิน สะระแหน่ผักเม็กยอดกฐินผักหมากตูมถั่วปีแล้วก็ หอม กินตาเหลือกได้ไหม เบิ่งข้าวสาวดาสุกยังพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วสาวดาสิซิกข้าวก่อน อันนี้ก็ใบมะกรูดค่ะทุกคนใส่ก้อยหั่นฝอยเล็กๆพี่น้อง อันนี้ก้อยพี่น้อง
นี่คืออ่ะ อ้าวก็ได้อ่ะ
เปลี่ยนเป็นก้อยมะนาวแล้วทุกคนดีหมดค่ะ
แต่ว่าเยอะกว่า
ชัว ก้อยมะนาวนะครับ บีบเข้าไป บีบเข้าไปแล้วก็คน คน
เอาอีก
เทเข้าไป ว่า 1 ช้อนโต๊ะ เอาแบบนัวๆ เราจะกินใส่ข้าวคั่วเลยทีนี้ พริกป่นใส่ เกลือพี่น้อง พอเค็ม พริกป่น ผงนัวค่ะ ปาติโต หัวแห้งหลาน เทอือโลด เออ แสบปากแสบคอ ไป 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 สีสันน่ากินมาก มีสองกั๊กเหรอ โอ้ย น้ำลายเหี่ย ว้าว
บังไป อวยดี เออ อวยมาอีก เออ ร้านนี้ก็คือ
แซ่บ
สีเปิดร้าน
เปิดร้าน ก้อยบักนาวค่ะทุกคน ก้อยมะนาว
ไปออม
เดี๋ยวหนูจะไปทำอ่อมก่อน ตำบักถั่วต่อพี่น้อง อันนี้ผักค่ะ ผักต้นหอมนะคะ กับกะหล่ำ สาวดาสิไปใส่อ่อม อ่อมเนื้อนะคะ ใส่สองอย่างพอละ ผักหลายๆ ก็กินบ่เบิด อ่อมเนื้อ น้ำข้นๆ นะคะ ใส่ผักเยอะๆ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาสักถ้วยหนึ่งก็พอ ย้านกินไม่หมดนะ ขี้เกียจเก็บ เอาแบบว่ากินมื้อเดียว สาวดาบ่ได้ใส่มะเขือนะ สาวดาบ่มัก ใส่กะหล่ำกับต้นหอม มาแล้วค่ะ แซ่บ มาแล้ววันนี้ ตาแซ่บบ่พี่น้อง ยั่ว ยั่วน้ำลาย ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง เค็มจักหน่อย เสร็จแล้ว ตำถั่ว มาพี่น้องกินข้าว สาวดาสิกินซอยจุ๊ก่อนเด้อ มันเป็นยังไงล่ะเนาะ มื้อนี้สาวดาสิกินตับ กินตับเบิ่งเด้อ เป็นจั่งใดล่ะ ก็บ่ฮู้คือกัน โอ้ยเนาะ หาเตรียมผักไว้ก่อน ผักก็หลายหลายเด้อพี่น้อง จักมันผักอิหยังเป็นผักอิหยังบาดนี้ หนึ่ง สอง สาม
ตำบักถั่วแล้วครับเนี่ย บักถั่วผักเม็ก โอ้ คักอีหลี มาให้มา ปรุงมา ตำถั่วผักเม็ก
คุยกันจักบาด
ลาบซี้น ซอยตับ ซอยตับจุ อ๋อ ตำถั่วปีแล้วคักให้ผักเม็กสุดยอดเลย
เป็นพันหมูป่า
หมูป่ามาว่ะ
หอม
ตำถั่วปีผักแล้ว ผักอย่างเงี้ย เห็นมันอยู่ 90 อ่ะ ไว้ผัดไว้ กระบองใส่ตะเกียบ
ผักอีหยังคือสีหวานๆ
ผักเม็กมันต้มง่ายเลยเหรอ ผักเม็ก ก็บอกกินกับกุ้งแห้งอ่ะ กุ้งแซ่บ
ปีของมัน
เออ กินได้เลยแบบว่า ชิง
แต่สิกินอันใดก่อน มันหลายหลาย กินแต่ผักก็อิ่มละ
เสียมา <laughs> อยากกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตำบักถั่วปีอีหล่าไป ต้มแซ่บ ไห้นะพี่น้อง ไห้อีหลี ถั่วปีตำ
บังกล้อง
แหลก
โอ้ย แสบท้อง ผักก็จักสิกินอันใด
ผักเม็ก ต้มแซ่บ แล้ววันทอนนะครับผม สวัสดี 16 ไลค์ สามแล้ว
โอ้ย แสบท้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย